โอเคครับผมอยู่กับดูโอเช่นเคยครับ วันนี้ครับทุกคน ผมก็จะเปิดให้ทุกคนเข้าแคนผมได้นะครับ ก็นี่ผมก็เพิ่งสร้างนะครับทุกคน ก็ถ้าผม ไม่โหด ก็ขออภัยนะครับทุกคน นี่ครับ PG ผมยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็น PG นะคน ผม ยังเอา TM อยู่ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนอยู่นะครับ นี่แคนครับ ผมอยู่คนเดียวครับ อันนี้ แคนผมครับทุกคน ถ้าอยากเข้าก็ take แคนนะครับทุกคน ถ้าชนะผมประมาณ เท่าไหร่ดี ถ้าชนะ 4ขึ้น ผมให้เข้าเลยครับ ถามว่าผมโหดไหมก็ ไม่ได้โหดหรอกครับทุกคน ผมก็เล่นกากแหละครับ ผมเล่นไม่เก่งครับทุกคน ก็ถ้าอยากเข้าแคนผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ผมให้แล้วก็ ทักมาหาผมนะครับ ก็ โอเคแล้วก็สร้างห้อง มาเทคแคนกับผมนะครับทุกคน ก็ไม่มีใครเลย มีผมคนเดียว เพิ่งจะสร้างได้กี่วันวะตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม ผมก็สร้างไม่นานหรอกครับทุกคน ก็ใครอยากเข้าแคนก็ ทัก Facebook ผมมาได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับทุกคน แชทมาแล้วก็ สร้างห้อง 11ผมก็รู้ว่าผมเล่นไม่เก่งครับทุกคน ผมคิดว่าทุกคนต้องชนะผมแล้วถ้าอยากเข้า ก็ ถึงแคนผมไม่โหด ผมก็อยากให้ทุกคนเข้านะครับ เพราะว่า ผมอยากมีลูกแคนบ้าง ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกกิจกรรมนะครับ โอเคครับทุกคน มาดูกิจกรรม ที่หนึ่งเลย นี่ครับทุกคน กิจกรรมนี้ก็จะเป็น7วันล็อกอิน นี่แหละครับคน อันนี้ อันแรกครับทุกคน ก็จะเป็นบัตรโกรอยัล อันที่สองก็จะเป็น อันนี้ อะไร ประตูแห่งคม เขี้ยวนะครับทุกคน ได้3อัน เอา อันที่สองนะครับทุกคน ก็5วัน วันที่5เราก็จะได้เป็นของนี้เลย กล่องสุ่มอาวุธ AN94 นะครับ ไฟนะครับ 7วัน วันท้ายก็จะเป็นนี่ไม้เบสบอล เท่มากครับทุกคน เกมต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ อาวุธกิน รักหมดใจไต่ บันไดรับไอเทม ก็เข้ามาดูเป็นไงครับทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ นี่มันก็จะให้กดซื้อนะครับทุกคน นี้เราจะได้ว่าเราจะได้อะไรก็จะมาเข้ามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย ว่าเราจะได้ชุดนี้ไหมเท่มากครับ นี่อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นถ้าเราขึ้นโก3เราจะได้ปืนนี้เลยครับทุกคนนี่ MP5 ซีซั่นที่5แล้วนะครับ 4v4 บวกระยะ1ลบแมกกาซีน1นะครับทุกคน ก็โอเค นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะพาเล่น 4v4 กันโอเคสักเกมหนึ่งไป โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ในหน้า เราเล่นสักตาหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากเข้าแคนผมก็เดี๋ยวผมทิ้ง ชื่อ นะครับก็ไปค้นหาเอานะครับ ภาษาอังกฤษนะ แล้วก็แชทมาหาผมขอที่แคนได้ครับทุกคน คนเดียวอยู่ไหนวะ โอ้โห เก็บ3ครับทุกคน มันเป็นปืนอะไรดีวะ กันปี5มา นี่ลากหัวไหม ก็ไม่รู้ ไหนวะ ความยากก่อนครับทุกคนเจ็บมากเลย โอ้โห เอาตัวผมเกินพี่ ไม่ติด เลยตั้งใจเล่นนิดนึงครับทุกคน เดี๋ยวแพ้ โอ้โห เกราะจะแตกแล้ว โอ้โห ไอวอลก็ไม่มีครับ ตัดคลิปมาเป็นรอบที่ 4 เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกว่านี้ ง่ายครับทุกคน โอเค ตรงนี้มา
Double kill.
ชนะแล้วครับทุกคน คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครอยากเข้าแคลนผมนะครับทุกคน ผมจะทิ้งชื่อ Facebook ผมให้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ไปดูเอานะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ ก็เฟซอยากเข้าแคลนผมทักมาเลยครับทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะรับเทคแคลนทีละคนนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ